ล็อกไว้ อุ๊ย ร้อน โอ้พระเจ้า <laughs> ร้อน ร้อนมาก เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยร้อนมาก ไอ้ตรงนั้นหินอ่อนสีขาวตรงนี้จะไม่ค่อยร้อน แต่ตรงเนี้ยก็คือเท้าแทบไหม้เลยอ่ะ <laughs> เท้าแทบไหม้เลยอ่ะ <laughs> นี่เจดีย์ยักษ์ ใหญ่มาก